อย่าสนอดีตที่ผ่านมา จงรู้ว่าชีวิตพลิกได้เพราะตัวเรา จากรบสู่ร้าน กับหนังสือคาถาตำราพลิกชีวิต ดร.กิจพลเดชวิสัยนำประสบการณ์สายมูทั้งชีวิตบรรจุลงไปในหนังสือเล่มนี้ สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมนะครับกิจพลเดชวิสัยครับ วันนี้นะครับก็จะมีเรื่องราวซึ่งเป็นความคืบหน้านะครับของอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรนะครับ หลายคนก็พูดจากันไปเรื่อยนะครับโดยเฉพาะกลุ่มที่อยู่ฝ่ายตรงข้าม คุณทักษิณนะครับไม่ว่าจะเป็นหมอวรงค์ หรือใครก็ตามครับที่ไปยื่นหนังสือคัดค้าน ในการขอพระราชทานอภัยโทษนะครับจริงๆทุกคนไม่มีสิทธิ์หรอกครับ คือไม่มีสิทธิ์ จะมาขอคัดค้านได้ไงมันเป็นสิทธิ์ของแต่ละคนแต่ละคน คือแต่ละคนผมว่าอย่าไปสอนใส่เกือกเรื่องราวเหล่านี้นะครับเพราะเป็นเรื่องซึ่ง ไม่ควรที่ จะไปพูดถึงซะด้วยซ้ำไป นะครับ ในกฎกติกาของรัฐธรรมนูญกฎกติกาของกฎหมายเขามีอยู่แล้ว นะ แล้วตอนนี้คุณทักษิณชินวัตรก็อยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจนะครับซึ่ง อาจารย์วิษณุเครืองามก็ออกมาการันตีให้ ว่ายังอยู่ แล้วก็อาการก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คือบางทีมันก็เครียดนะ อยู่สบายๆอยู่เมืองนอกนะจะจิบไวน์จะกิน อาหารจานละแสนสองแสน จะทำอะไรมันก็แบบสะดวกสบายไงพอไปอยู่ในสถานที่จำกัด อยู่ใน โรงพยาบาลแม้แต่แบบเป็นห้องที่ดีนะ เป็นห้องหรูหรามีแอร์มีโทรทัศน์มีอะไรเรียบร้อย มันก็ยังอึดอัดอยู่ดีแหละครับมันไปอยู่ในห้องแคบๆไม่ต้องเป็นคุณทักษิณแล้วครับเป็นพวกเราเนี่ยถ้าเกิดเจ็บป่วยไปนอน ในห้องสูตรนะ อย่างดีของโรงพยาบาลมันก็ไม่เหมือนกับไปนอนโรงแรมห้าดาวนะครับ เพราะฉะนั้น เรื่องนี้ ก็เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะครับ อย่าไปยุ่งเลยแล้วปรากฏว่า คุณทักษิณชินวัตรก็ทำหนังสือขอพระราชทานอภัยโทษไปแล้ว เรียบร้อยแล้วครับแล้ววันนี้นะครับวันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสิบเก้านาทีครับ ในหลวงพระราชทานอภัยโทษให้กับคุณทักษิณชินวัตร เรียบร้อยแล้วนะครับ ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่พระราชหัตถเลขาพระราชทานอภัยโทษลดโทษ ความว่าตามที่นักโทษเด็ดขาดชาย ทักษิณชินวัตรยื่นทูลเกล้าถวายฎีกาขอพระราชทานอภัยโทษ ว่าศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองมีคำพิพากษาจำนวนสามคดี คดีที่หนึ่งคดีหมายเลขแดงที่อมสี่ทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดความผิดต่อหน้าที่ราชการกำหนดโทษจำคุกสามปีคดีที่สองคดีหมายเลขแดงที่อม สิบทับสองพันห้าร้อยห้าสิบสองความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการความผิดต่อพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดของพนักงานในองค์การหรือหน่วยงานของรัฐ กำหนดโทษจำคุกสองปี ซึ่งคดีที่หนึ่งกับคดีที่สองนับโทษซ้อนรวมกัน รวม เราทำกำหนดโทษจำคุกสามปี และคดีที่สามคดีหมายเลขแดงที่อมห้าทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการ การขัด กันระหว่างประโยชน์ส่วนบุคคลและประโยชน์ส่วนรวมกำหนดโทษโทษจำคุกห้าปี รวมกำหนดโทษจำคุกแปดปีรับโทษมาแล้วสิบวัน เหลือโทษจำคุกเจ็ดปีสิบเอ็ดเดือนยี่สิบวันอยู่ที่เรือนจำกรุงเทพมหานคร ความว่าเคยดำรงเคยดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีปฏิบัติหน้าที่บริหารราชการแผ่นดินทำคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชนมีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ เมื่อถูกดำเนินคดีและศาลมีคำพิพากษาให้ลงโทษจำคุกดังกล่าว ด้วยความเคารพในกระบวนการยุติธรรมยอมรับผิดในการกระทำ มีสำนึกในความผิดจึงขอรับโทษตามคำพิพากษาขณะนี้อายุมาก มีปัญหาสุขภาพเจ็บป่วยต้องเข้ารับ รักษาพยาบาลจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนั้น ซึ่งความทราบฝ่าละอองธุลีพระบาท แล้วจึงพระราชทานพระมหากรุณา อภัยลดโทษให้นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรเหลือโทษจำคุกต่อไปอีกหนึ่งปี นับกำหนดโทษตามคำพิพากษาเพื่อจะได้ใช้ความรู้ความสามารถประสบการณ์ช่วยเหลือและทำคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติสังคมและประชาชนสืบไป นะครับ สรุปแล้วก็ตั้งแต่วันนี้ไป นับไปอีกหนึ่งปี คุณทักษิณชินวัตรก็จะพ้นโทษ ก็อาจจะต้องอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับไปเรื่อยๆนะครับที่โรงพยาบาลตำรวจอ่ะ เป็นเวลาหนึ่งปี ก็ถือว่าเป็นเรื่อง ผมว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ ไม่ว่าคุณทักษิณหรือครอบครัวผมว่าก็จะ ดีใจนะ เพราะว่าการที่ทำเรื่องขอพระราชทานอภัยโทษไปนะครับ แล้วถ้าเกิดไปถึงท่านแล้วภายในเวลา แล้วท่านไม่ทำหนังสือตอบกลับมาเลยเฉยๆก็ต้อง ใช้เวลาอีกสองปีนะครับกว่าจะทำถึงจะทำหนังสือขอพระราชทานอภัยโทษไปอีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้ก็ผมว่าถือว่าโอเคแล้ว ก็ควรจะจบแล้วนะหมอวรงค์ หมอวรงค์เดชกิจวิกรมจบเพอะไปทำอย่างอื่นดีกว่าไปสร้างคอนเทนต์อย่างอื่นดีกว่าเชื่อผมสิ มันไม่ได้ประโยชน์เลยล่ะครับ ที่ไปหายใจเข้าออกเป็นคุณทักษิณหายใจเข้าออกเป็นคุณยิ่งลักษณ์ หายใจเข้าออกเป็นพรรคเพื่อไทยไม่มีประโยชน์เลยนะครับ คนเรานะครับเหมือนกับว่าเราเคยมีเมียนะมีแฟนที่รักมากอะเนาะ แล้วเราก็ต้องมีอันต้องเลิกลาจากกันไป โดยที่ไม่อยากเลิกก็มีความแค้นฝังลึกอยู่ในใจเนี่ยครับ หายใจเข้าออกก็จะเป็นเมีย หรือหายใจเข้าออกก็จะเป็นผัว มันก็จะล่องลอยวนเวียนอยู่ในสมองของเราเนี่ยนะครับ เราก็ไม่ต้องไปทำมาหากินอะไรครับเรามีเมียใหม่เรามีผัวใหม่แล้วเราก็ยังหายใจเข้าออกเป็นเมียเก่าผัวเก่าอีกมันก็ทำให้ชีวิต มันไม่มีความสุขหรอกครับ หมอวรงค์ก็เช่นกันครับ ก็น่าจะจบแล้วนะเพราะมันไม่เกี่ยวกับคุณทักษิณคุณยิ่งลักษณ์เลยนะ คราวนี้ก็เกี่ยวกับคุณเศรษฐา ก็มาทำคอนเทนต์เรื่องคุณเศรษฐาดีกว่า อาจจะดีที่สุด เชื่อผมเถอะ นะ แล้วก็ไม่มีราคาครับเพราะสื่อมวลชนเขาไม่ค่อยให้ราคา กับ หมอวรงค์อยู่แล้วครับเหมือนกับคุณศิระครับ ซึ่ง พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ ลาออกจากการเป็นสส โดยความสมัครใจนะไม่ได้โดนปลดออกนะไม่ได้โดนลงโทษอะไรนะ คุณศิระก็มาตีปี๊บมาจุดประทัดไล่คือมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยครับเราก็ไม่ได้ราคาไม่ได้แต้มด้วยมันไม่ดีจริงๆบางทีมันเรื่องมันก็จบไปแล้วมันก็ต้องจบไปเราเอาเรื่องแบบเป็นคอเรื่องคอขาดบาดตายดีกว่า ถ้าพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ทำอะไรที่มันผิดก็ค่อยมาเล่นงานมาขยำมาขยี้ดีกว่าเชื่อผมนะครับ ครับจากนี้ไปก็คงจะต้องเลิกคุยถึงเรื่อง คุณทักษิณชินวัตรได้แล้วนะครับแต่คุณทักษิณก็คงจะไม่หายป่วยนะครับเพราะว่า คือโรคแบบนี้มันมันป่วยอะถ้าพูดพูด พูดถึงพูดในแง่ความเป็นจริงนะ มันก็เป็นไปจนตายครับเพราะว่าไปมีเงินเป็นหมื่นล้านแสนล้านก็รักษาไม่หายอ่ะ มันก็คงจะรักษาไม่หายก็ต้องคงปองประคองไปครับ ก็เท่านั้นเองครับ แล้วท่านก็คงไม่อยากหายด้วยเพราะถ้าหายไปท่านก็ต้องไปอยู่เรือนจำแต่การที่ไปอยู่เรือนจำนะมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับเพราะเรือนจำนั้นเขาก็มีมีห้อง วี ไอ พี มีห้องมีห้องดีที่ดีนะแล้วผมก็บอกว่าหลายคนก็บอกว่ามันไม่เป็นการทัดเทียมกันมันเลือกการปฏิบัติสังคมไทยประเทศไทยแม่งเลือกการปฏิบัติมาอยู่ตลอดเวลาแล้วเอาเรื่องง่ายๆสำหรับพวกเรานี่ครับใครมีเส้น ไปโรงพยาบาลก็จะได้ เข้าพบหมอก่อน ใครมีเส้นไปทำธุรกรรมที่ ที่ดินก็จะได้ รวดเร็วใครมีเส้นที่หนงที่ไหน จะขีดฉีดโควิดจะอะไรก็ต้องเร็วไปหมดเลยนี่มันก็เป็นสังคมของความเหลื่อมล้ำอยู่แล้วมันเป็นสังคมของอภิสิทธิชนอยู่แล้ว เราจะไปว่าใครเลยนะครับผมเคยนะแต่ก่อนผมก็โจมตีนะผมก็ด่าไอ้พวกรถนำขบวน เกี่ยวกับ พวกนายกรัฐมนตรีนะ ไอ้พวกนี้มันโอ้โหมันทำไมต้องนำขบวนไปไปนู่นไปนี่ผมด่ามันอยู่ตลอดเวลาวันหนึ่งนะครับผมได้มีโอกาสไปอยู่ในร่วมขบวนของรัฐมนตรีตอนนั้นก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับก็คุณชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับท่านไปดูงานที่อุดรนะครับแล้วผมก็ไป ไปด้วยเพื่อจะไปดูโมเดลของจังหวัดที่อุดรนะครับในการทำงานเอ็กซ์โป ชื่อประจักษ์ที่พิษณุโลกผมก็ไปด้วยไปเสร็จปุ๊บก็หลังจากประชุมอะไรเรียบร้อย แล้วปุ๊บก็จะไปกินข้าวกันรถของผมก็อยู่ในขบวนของชัชชาติคุณชัชชาติมันก็วิ่งไปโอ้โหแบบเราก็อยู่บนรถนะแล้วเราแบบโอ้โหแบบแม่งรถไม่ติดเลยอะแบบตำรวจแม่งกั้นไฟดงไฟแดงไปปุ๊บเดียวถึงที่หมายอะ เราก็เลยไอ้ห่าสิ่งที่กูเคยด่าเขาไว้ตอนนี้กูก็ทำเองหมดแล้วเฮ้ยแล้วมันก็สบายจริงๆนะเว้ยมีอภิสิทธิ์อย่างเงี้ย ใช่ป่ะอย่างเช่นเวลาผมไปอยู่กับรัฐมนตรีเนี่ยผมก็ สามารถได้ไปนั่ง ในโต๊ะ วี ไอ พี อะครับรัฐมนตรีอยู่ฝั่งตรงข้ามผมนั่งตรงข้าม อธิบดีนั่งข้างขวาผม ผู้ว่านั่งข้างซ้ายผมนั่งกินข้าวครับและมีข้าราชการ ระดับสูงอ่ะ ก็ไม่สูงเท่าไหร่เขาก็ ซี แปด ก็เป็นคนเสิร์ฟเป็นคนดูแล ถ้าไม่ได้เสิร์ฟเองนะแต่ก็คอยบริการแล้วก็มีน้องๆมาคอยเสิร์ฟแบบนั่นมันก็เป็นอภิสิทธิ์ชนนะครับ แล้วผมก็รู้สึกดี <laughs> จริงผมก็รู้สึกดีรู้สึกมันก็เลยการหลงหลงลืมลืม ตัวนะครับ พอเราตั้งสติได้เราก็กลับมาเป็นคนเดิมอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นมันเป็นอย่างนี้มาอยู่ตั้งนานแล้วนะครับถ้าคุณขับรถ บี เอ็ม และ เบนซ์ คันละ สองสาม ล้านนะคุณก็จะได้จอดที่ดีๆนะ ในร้านอาหารในโรงแรมใน ห้องรอประชุมอะไรครับถ้าคุณขับรถถูกๆคุณก็ต้องไปจอดหลังๆไปจอดไกลๆมันเป็นเรื่องธรรมดาครับแม้แต่การเลือกปฏิบัตินะครับแม้แต่เด็กปั๊มน้ำมันนะครับ เด็กเติมน้ำมันนะครับมันยังเลือกปฏิบัติเลย ถ้าเรารถเก่าๆมามันก็ไม่ค่อยดูแลนะกระจกแม่งไม่เช็ดให้นะแต่พอรถใหม่ๆไปนะรถแพงๆมันดูแลอย่างดีมันเช็ดกระจกให้อ้าวแล้วมันไปเป็นอย่างนั้นวะเติมน้ำมันก็ราคาเดียวกันหรือเปล่าวะคิดดูเด็กปั๊มมันยังเลือกปฏิบัติ กับพวกเราเลยเพราะงั้นมันเป็นสังคมแบบนี้ คุณทักษิณเป็นอย่างนี้มันก็อย่าไปเดือดร้อนอย่าไปตื่นเต้นอย่าไปอะไรเลยคำว่าเลือกปฏิบัติก็คือว่าถ้าเกิดมีอนาคตอนาคตมีอดีตนายก ที่โดนจับ สมมติพลเอกประยุทธ์โดนจับ แล้วก็หนีไปอยู่ต่างประเทศแล้วพอดีก็กลับเข้ามาแล้วถ้าเกิดว่าไม่ปฏิบัติเหมือนกับที่ต้อนรับนายกทักษิณนั่นแหละครับคือการเลือกปฏิบัตินะครับโอเค เอาก็พูดไปยาวไปหน่อยนะครับ วันนี้ก็ก็ ผมก็ว่าคนเสื้อแดงนะคนเพื่อไทยก็น่าจะดีใจ ดีใจมากๆเลยนะครับเพราะว่า ก็ได้รับ พระกรุณามหา มหากรุณาธิคุณเป็นอย่างสนเป็นอย่างล้นพ้นเลยนะครับ แล้วก็แสดงว่าคุณทักษิณชินวัตรนั่นท่านก็เป็นคนที่จงรักภักดีจริงๆถึงได้รับการอภัย ยโทษนะครับนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้นะครับผม ท่านที่เป็นมันปัญหานะครับเกี่ยวกับ การทำมาหากินเกี่ยวกับครอบครัว เกี่ยวกับการเงิน เวลาทำอะไรไปมันก็จะไม่สุดๆสักทีตำแหน่งมันน่าจะเป็นของเราก็ไม่ได้ขึ้นสักทีเจ้านายไม่เห็น ความสามารถนู่นนี่นั่นมันไม่สุดนะครับมันไปแต่มันไปไม่สุดทางอะครับมันติดขัด เราก็ทำหมดทุกอย่างแล้วนะที่ทางตำราทำหนังสือทำอะไรไปเข้าคอร์สไปดู YouTube หมดแล้วมันก็ไม่ประสบความสำเร็จ ท่านเชื่อสายมูหรือเปล่าครับ ถ้าท่าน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 ไม่เชื่อสายมูนะท่านลงศึกษาสายมูดู ท่านดูพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับท่านเป็นนายทหาร เป็นแม่ทัพ ท่าน ก็เชื่อสายมูนะไปไหนท่านจะไปไหว้พระไหว้เทพเจ้าทั้งนั้นเลยเอายกตัวอย่างง่ายๆเพราะฉะนั้นไม่ใช่สิ่งที่งมงายหรอกครับ คนที่ไม่เชื่อสายมูนะเป็นคนที่งมงายเพราะไม่เชื่อสายมูนะผมจะบอกให้ ถ้างั้นท่านก็ลองมาศึกษาดูแล้วก็ถ้าอยากจะพลิกชีวิตนะครับจากลบเป็นล้าน มาอ่านหนังสือของผมครับ Pocket Book เล่มใหม่ของผมเล่มที่สามสิบเจ็ดนะผมเขียนไปสุดฝีมือเลย ชื่อว่าคาถาพลิกชีวิตครับ นำเรื่องราวทั้งหมดประสบการณ์ยี่สิบปีที่ผมศึกษาร่ำเรียนมาในสายมูลงมาไว้ที่นี่ครับอ่านแล้วรับรองว่าถ้าท่านทำตามนะครับชีวิตท่านพลิกแน่นอน เล่มละสองร้อยเก้าสิบบาทครับนอกจากว่า ท่านจะซื้อไปอ่านเองนะครับท่านซื้อไปฝากคนที่ท่านรักด้วย ถ้าไม่รักไม่ต้องฝากนะถ้ามีคนรักห้าคนก็ซื้อไปห้าเล่มมีคนรักสิบคนก็ซื้อไปสิบเล่ม นะครับตอนนี้สั่งจองมาได้ก็ขอบคุณเพื่อนๆก็ทยอยจองกันมาจองกันมาขอบคุณมากๆเลยทีเดียวครับ ติดต่อผมได้สามช่องทางนะครับทาง Facebook ดรกิจพลเดชวิสัยทาง ไลน์ และก็ทางโทรศัพท์ครับเบอร์ ไอ ดี ไลน์ กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกัน ครับผม ท่านที่ยังไม่เข้าไปดูใน YouTube นะครับช่องกิจโพสต์ Channel เข้าไปดูด้วยนะครับแล้วไปกดติดตามให้ผมด้วย วันนี้ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่าน ที่ติดตามชมคลิปนี้จนจบนะครับและขอบคุณทุกท่านที่ติดต่อมาทักมาแอดไลน์มาคุยกันมาให้กำลังใจกันมาขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวครับวันนี้ขอบคุณแล้วก็ขอให้ท่านมีความสุขครับ ขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชน ชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับด้าน